โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับมีกิจกรรมในส่วนของ Star Hunter เนาะซึ่งเป็นกิจกรรมที่มาใหม่นะครับใครที่มี TrueMoney นะครับจะมีคนละ1สิทธิ์เนาะ ตัวนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์นะจาก0สิทธิ์เนี่ยเป็น100สิทธิ์นะครับ ทำยังไงเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวจะทำไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยเนี่ยจะเห็นคำว่าลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมของ TrueMoney Wallet นะครับเรากดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับพอเรากดคลิกเข้าไปเสร็จนะมันก็จะเด้งเข้าไปหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับนี่นะครับหลังจากที่เรากดลิงก์เข้ามาเนาะจะขึ้นคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะตัวนี้เรากดเริ่มช่วยเพื่อนได้เลยนะครับ พอเรากดเริ่มช่วยเพื่อนไปนะครับตัวนี้เราก็อย่าลืมนะทำการโอนเงิน1สตางค์ให้กับเพื่อนนะตัวนี้นะครับเราก็กดโอนไปเนาะเป็นนี้ ซึ่งหลังจากที่ เรากดเริ่มช่วยเพื่อนไปนะครับเราก็ทำการโอนเงิน1สตางค์ให้กับเพื่อนเนาะซึ่งตัวนี้จะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมนะครับแล้วก็ โอนเสร็จนะเราก็จะเด้งเข้ามาหน้าเกมนะตัวนี้ระบบอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับก็จะได้รับทันทีนะครับก็คือ1สิทธิ์เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็มากดเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งการเล่นการหมุนแต่ละรอบเนี่ยจะมีรางวัลนะครับในส่วนตัวนี้สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับเข้า TrueMoney Wallet ได้เนาะซึ่งตัวนี้นะเป็นกิจกรรมของ TrueMoney Wallet มาใหม่นะเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับยังไม่ทำการมาร่วมกิจกรรมลิงก์เข้าร่วมนะแอดจะขออนุญาตแปะไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอหรือว่าเลื่อนไปดูใต้คลิปตรงปักหมุดนะตัวนี้ก็ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็เป็นแอป TrueMoney Wallet นะจะเป็นการรับเงินคืนนะครับตัวนี้ก็เรากดเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้จะใช้ใน2สิทธิ์ใน2ตัวนี้ การเล่นเนาะก็ตัวนี้นะครับใครที่วิธีการชวนเพื่อนอะไรต่างๆนะตัวนี้ก็กดปุ่มชวนเพื่อนก็ได้นะตัวนี้จะมีใน2ลิงก์ของเรานะครับแล้วก็เป็นในส่วนของการบันทึก QR code ก็ได้นะครับในส่วนตัวนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็รีบพูดไปหน่อยนะตัวนี้เราเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นตัวนี้ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับร่วมกิจกรรมกันได้นะเป็นการชวนเพื่อนมาสุ่มดาวด้วยกันเนาะตัวนี้เป็นกิจกรรมมาใหม่จาก TrueMoney Wallet ล่าสุดเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆน้องๆเพื่อนๆเอาข่าวสารนะครับรับรู้ข่าวสารตัวนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมในส่วน TrueMoney Wallet ล่าสุดของ ปี 2025 นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอปนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมนี้นะครับ ทำเงินทำงานยังไงเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับแอดก็เรียกได้ว่าสอนละเอียดเลยนะครับก็แนะนำไปดูคลิปนี้จบใครที่ อยากจะเข้าร่วมนะย้ำอีกรอบก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับหรือใต้คอมเมนต์อธิบายวิดีโอเนาะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นการที่เรากดเล่นเกมตัวนี้นะครับแล้วไปทำการสุ่มเนาะซึ่งการสุ่มแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะได้รับดาวเนาะตัวนี้ระบบอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถหมุนได้นะซึ่งตัวนี้นะครับอย่าลืมกดหมุนก่อนนะกดหมุนไปกดหมุนปุ๊บแล้วก็อย่าลืมกดหยุดด้วยนะที่สำคัญเนี่ยบางคนไม่รู้นะว่าเฮ้ยเราหมุนไปตั้งนานนะทำไมไม่หยุดนะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องกดหยุดด้วยนะครับกดหยุดไปปุ๊บนะ มันหยุดที่ตรงไหนนะก็คือมันก็จะเปิดในส่วนของตัวนี้มาให้เรานะว่าภายในดาวเนี่ยมันจะมีแต้มเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะ ปุ๊บ แอดหยุดยังนะ แอดหยุดแล้วนะครับ นี่ได้มา 5 ดาวเนาะก็คือ 5 บาทนะครับ1ดาวก็คือ 1 บาทเนาะแล้วตอนนี้เราสามารถไปต่อที่ 2 ได้ก็คือเขาแจกทุกสัปดาห์เนี่ย 5,000 ดาวหรือว่า 5,000 บาทเลยนะครับตัวนี้เพียงแคปหน้าจอแล้วก็ ที่เราทำการเล่นเนาะเนี่ยเราก็แคปนะแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook หรือว่าแอป X หรือว่า Twitter ได้นะพร้อมตั้ง สาธารณะ พร้อมติดแฮชแท็กนะ TrueMoney Star Hunter นะแล้วก็ถึงวันที่ 6 ธันวานะครับตัวนี้จะมีประกาศทุกรอบเลยเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่หมุนแต่ละรอบเนี่ยอย่าลืมนะเพราะว่าบางคน อาจจะมองว่าหมุนไม่ได้ก็จริงนะแต่ว่าตัวนี้เราสามารถร่วมกิจกรรมได้ต่อเนาะตัวนี้เราสามารถกดแลกเงินได้เลยเนาะซึ่งตัวนี้แอดมีประมาณ27ดาวนะครับหรือว่า27บาทก็สามารถถอนขั้นต่ำได้ที่20บาทนะครับจำกัดการแลกเนี่ยก็คือ980ต่อครั้งแต่ว่าไม่จำกัดจำนวนนะเรากดแลกเงินนะครับ กรอกจำนวนเงินที่จะถอนได้นะก็คือเป็นเงินเข้า True Money Wallet นั่นแหละนะครับแต่แอดยังไม่ถอนเนาะใครที่จะถอนก็กรอกได้เลยนะเราก็ไปเก็บดาวต่อก็ได้นะหรือว่าจะกดกลับก็ได้นะซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมมาใหม่จาก True Money Wallet เนาะตัวนี้สามารถมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ส่วนวิธีการเล่นนะของรางวัลเนี่ยตัวนี้สามารถมาดูได้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัล การหมุนแต่ละรอบสูงสุดถึง100ดาวนะต่อการเล่น1ครั้งเนาะตัวนี้จะเป็นการชวนเพื่อนนะ ส่วนภารกิจพิเศษเนาะใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับก็จะมีในส่วนของภารกิจตัวนี้นะครับ เชิญ100คนเนี่ยได้500ดาวนะครับหรือว่า500บาทเนาะ ส่วนเชิญครบ 1,000 คนเนี่ยจะได้5,000ดาวก็คือ จำกัด1ครั้งตลอดรายการนะก็คือ1คน1 ID เท่านั้นแหละนะครับก็5,000ดาวก็คือ5,000บาทเลยนะครับ1ดาวก็คือ1บาทเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ เป็นสายชวนเพื่อนนะตัวนี้ก็ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับส่วนตัวเนี่ยแอดคิดว่าแอดจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็ขอสัก100คนก็พอแล้วนะครับ ส่วนวิธีการรับสิทธิ์สุ่มดาวเพิ่มเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับวิธีตอบรับคำชวนเพื่อนนะเพื่อลุ้นรางวัลเนี่ยก็สามารถตอบรับได้นะครับประมาณนี้เราก็จะมีกฎรายละเอียดบอกชัดเจนนะตัวนี้ก็สามารถมาดูได้ส่วนประวัติการชวนเพื่อนนะตัวนี้แอดชวนไปทั้งหมด41 คนเนาะก็ ตอบรับไปแล้วนะก็คือ45คนนะครับคนที่ยังไม่ตอบรับเนี่ยก็คือ เพื่อนที่ยังไม่เข้ามาเล่นเนาะส่วนตอบรับไม่ได้เนี่ยก็คือเพื่อนที่ เล่นกิจกรรมไปแล้วเนาะหรือว่าตอบรับคนอื่นไปแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีรายชื่อนะประมาณนี้นะครับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนก็ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับส่วนกิจกรรมนี้มันก็มีตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2568 จนถึงปีหน้าเลยนะครับก็คือวันที่ 6 มกราคมนะครับ 2569 นะเพราะงั้นเนี่ยก็เหลือเวลาทำกิจกรรมอีกเยอะมากๆเลยนะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้กดไปที่ลิงก์เลยนะ รีบเข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะว่ากิจกรรมเขามีวันหมดอายุเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่เข้าก่อนก็มีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์มากขึ้นเนาะเพราะงั้นเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับส่วนตอนนี้แอดอยู่ที่เลเวล3เลยนะก็คือชวนไป45คนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะไม่น้อยมากแต่ว่าก็ขอร่วมกิจกรรมก็พอเนาะอาจจะไม่ได้เอาแบบว่าเยอะนะแต่ว่าก็ถ้าได้ก็ดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยแอดมองว่าถ้าไม่ไปถึงก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนถ้าไปถึงก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะที่ อาจจะเผลอเข้ามาดูคลิปนี้นะแอดต้องขออนุญาตพูดความในใจนิดนึงก็อาจจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยแอดก็อยากได้แหละแต่ว่าถ้ามันไปถึงก็ดีแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับถามว่าค่อนข้างกดดันไหมก็กดดันนะเพราะว่ามีหลายๆช่องเนี่ยได้ทำคลิปไปค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็แต่แอดเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแอดเป็นคนแรกที่ทำนะใน YouTube นะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะถ้ามันโชคดีหน่อยก็อาจจะคลิปอาจจะเด้งขึ้นมาเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ